สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆเรื่องราวนะคะ ทุกๆกำลังใจที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ รับไว้เป็นอะไรที่มีความสุขสนุกสนานในทุกๆวันนะ เพราะว่าอะไรที่มันไปต่อไม่ได้ เรารู้แก่ใจอยู่แล้วถูกไหมคะ move on ให้เร็วที่สุดนะคะ นั่นคือจะทำให้คุณได้รับพลังงานบวก คนที่ใช่ คนที่เขาเป็นคู่แท้จริงๆนะคะ เขาปลดปล่อยตัวเองออกแล้วเพื่อรอคุณเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะเจอรักแท้และก็คนที่ดีกว่าอย่างแน่นอนนะคะ topic ของเราวันนี้เราจะมาส่อง energy ของเขาเหมือนเดิมนะคะ เกี่ยวกับตอนนี้เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ สามน้องปุกปุย นะคะ สามสี ทำสมาธิให้นิ่งเลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูสีที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ น้องปุกปุยนะคะ ที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่า ตอนนี้เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่หนึ่งค่ะ มาดูซินะคะ ส่องพลังงานเขากัน ตอนนี้เขากำลังคิดอะไร เกี่ยวกับคนกองที่หนึ่งอยู่นะคะ อัศวินถ้วยออกมาแล้วนะคะ เขาอยากเข้ามาจีบคุณนะนะคะ อยากเดินทางมาหาคุณ อยากมาพบเจอกับคุณ เป็นอัศวินถ้วยผู้ซึ่งมีความ friendly นะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่อบอุ่นและจิตใจดี friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ อาจจะดูแบบเจ้าชู้นะคะ ดูคาสโนวา คาสโนวีนะคะ เขาอยากเข้ามาจีบคุณนะคะ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยทีเดียวนะคะ อัศวินถ้วยผู้ซึ่งถือความรู้สึกของตัวเองนะคะ ถือความรู้สึกเก็บความรู้สึกเอาไว้เพื่อที่อยากที่จะเข้ามาพบเจอแล้วก็ เข้ามาบอกความรู้สึกว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ อยากเข้ามาจีบ คุณนั่นเองนะคะ เขาคิดถึงคุณนะ คนกองที่หนึ่ง เขาคิดถึงคุณสิบไม้เท้า มันเป็นความรู้สึกของ การรอคอยนะคะ ที่มันนานมากๆเลย นานเป็นปีแล้วที่มันยังแบกรับความรู้สึกหรือเรื่องราวอะไรบางบางสิ่งบางอย่างไว้ในใจนะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่คิดมากคิดเยอะ หรือว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันมีปัญหากันเกิดขึ้น มันมีความรู้สึกของการทิ้งห่างกันออกไป แต่ว่ายังคงรอคอยที่จะได้มาพบเจอกัน ตัวตนของเขา King of Pentacles ธาตุดินนะคะ ราชาเหรียญธาตุดินผู้ซึ่งมั่งคั่งในตัวตนของตัวเองนะคะ เป็นคนที่นิ่งมากนะคะ ดิ่ง นิ่งแล้วก็ดื้อเงียบมากจริงๆนะคะ เป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานแล้วก็การเงินนะคะ อยู่ได้ด้วยตัวเองมีความสุขได้ด้วยตัวเอง ชิลๆเงียบๆนิ่งๆสบายๆนะคะ แต่มีความมั่นคงรักเดียวใจเดียวนะคะ ดูแบบไม่เหือไม่เอืออะไร แต่มีความมั่นคงมากๆ เพราะว่าเขามองความสัมพันธ์แบบจับต้องได้จริงๆนะคะ อะไรที่มันยังไม่ถึงเวลา อะไรที่ยังไม่ใช่ เขาอาจจะไม่แสดงอะไรเลยนะคะ แต่อยู่ในโหมดของตัวเอง แล้วก็ถ้ารู้สึกว่าชอบก็คือชอบนะคะ แบบนั้น เขาอาจจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะคะ เพราะว่าเป็นราชาเหรียญเนาะ มีความเป็นผู้นำขึ้นไประดับผู้นำระดับหัวหน้าระดับ ซี อี โอ นะคะ สิบถ้วย แต่ถ้าเขา แต่ถ้าเขาไม่ได้เป็นผู้นำขนาดนั้น แสดงว่าเขาก็มั่งมีในตัวตนของตัวเอง มีทุกอย่างพร้อม พร้อมที่จะสามารถดูแล support คุณได้นะคะ สิบถ้วย เขาอยากแต่งงานกับคุณ เขาอยากสร้างครอบครัวกับคุณ อยากให้เรื่องราวอุปสรรค สิบไม้เท้า มันผ่านพ้นไปเร็วๆนะคะ เขามองอนาคตเกี่ยวกับคุณไปถึงการแต่งงานการสร้างครอบครัว การมีครอบครัวที่อบอุ่นอุดมสมบูรณ์ สิบเหรียญ อ่ะ สิบถ้วยนะคะ Strength เขาตกหลุมรักคุณจนหมดหัวใจเลยทีเดียวนะคะ ภายในใจของเขารู้สึกว่า เขาหลงเสน่ห์คุณมากๆ เขาอยากมีคุณไว้ในชีวิต ดู ดูสิ ด้วยความว่าเป็น เป็นสิบถ้วย แล้วก็ Strength นะคะ หัวใจตกหลุมรักคุณเข้าจังๆแล้ว จะให้ทำยังไงดี ฉันอยากที่จะเข้ามามีคุณไว้ในชีวิตเหลือเกิน อยากที่จะให้คุณมาอยู่ข้างๆ อยู่เคียงข้าง มีลูกกัน เห็นไหมคะ ลูกน้อยสองคน ผู้หญิงผู้ชายนะ แล้วก็มีคุณ ความอุดมสมบูรณ์ ความสุขสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเกิดขึ้น การได้แต่งงานแล้วพาคุณไปอยู่ในที่ที่ของเขา พาคุณไปอยู่ในที่โรแมนติก แล้วก็มีความรักซึ่งกันและกันทั้งคู่เลยนะคะ คนคนนี้แม้ว่ามีความนิ่งความเงียบแค่ไหนนะคะ ราชาถ้วย เอาไม่ใช่ราชาเหรียญนะคะ นิ่งเงียบมีความอีโก้มีความพราวแค่ไหนนะคะ ก็เป็นคนที่แบบมั่นคง มองความสัมพันธ์แบบจับต้องได้จริงๆ เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าเขามีความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างไว้อยู่ในใจของเขานะคะ คือคืออัศวินถ้วย เขาอยากเข้ามาจีบคุณ อยากจบเรื่องราวปัญหาการรอคอยนั้นลง สิบไม้เท้า แล้วก็อยากที่จะเข้ามาแต่งงานมี มีคุณไว้ในชีวิตครอบครัวที่อบอุ่นด้วยกันนะคะ อยากสร้างความสัมพันธ์ด้วยกัน อยากให้คุณเคียงข้างเขานะตอนนี้ได้ไหม ฉันคิดถึงเธอเหลือเกินนะคะ Strength คิดถึงเธอ อยากที่จะให้เธอ มาอยู่ข้างๆ แล้วเขาอยากที่จะพาคุณไปทุกที่ที่เขาไปนะคะ เวลาที่ได้อยู่ใกล้คุณมันรู้สึกว่ามีความสุขมากๆ คุณเป็นดั่ง infinity เครื่องหมายความรู้สึกของไม่ไม่ไม่สิ้นสุด เป็นพลังงานที่มีแรงดึงดูดดึงดูดต่อหัวใจเขามากๆนะคะ เขารู้สึกว่าเวลาที่อยู่ใกล้คุณ เขารู้สึกเป็นเด็กน้อย หรือเป็นคนที่ เป็นคนที่แบบ อ่อนโยนอ่อนไหวนะคะ แม้ว่าอยู่ห่างไกลจากคุณหรือว่าเป็นตัวของตัวเองเมื่อไหร่จะดูแข็งกร้าวจะดูนิ่งดูอะไรก็ตามแต่ แต่เวลาที่อยู่ใกล้คุณจะรู้สึกว่า เป็นคนที่แบบ ให้คุณทำอะไรก็ได้นะคะ ให้คุณแตะต้องให้คุณจับอะไรก็ได้นะคะ ยอมเป็นสิงโตน้อยๆนะคะ ใน อ้อมกอดของคุณนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น นี่คือพลังงานของคนกองที่หนึ่ง ตอนนี้เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ อยากเข้ามาจีบคุณ อยากเข้ามาสานความสัมพันธ์ ยังชื่นชอบคุณ คิดถึงคุณ อยากจบปัญหาเรื่องราวอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างนั้นลงไปนะคะ ตัวตนของเขาธาตุดินราชาเหรียญผู้มั่งคั่งในตัวตนของตัวเองนะคะ สามารถ support ดูแลคุณได้ทุกอย่างเลยนะคะ ถึงเขาไม่เป็นระดับผู้นำขนาดนั้นเขาก็ให้คุณได้นะคะ อยากสร้างครอบครัวกับคุณนะนะคะ เพราะหัวใจตกหลุมรักคุณไปแล้ว แล้วก็มีคุณอยู่ในหัวใจในความคิดเสมอด้วย คิดถึงคุณมากๆ คนกองที่หนึ่งก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ทุกคนมาส่องพลังงานให้เดี๋ยวเรามาส่องเขาใหม่นะคะ เจอกันใหม่นะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ น้องปุกปุ้ย สีน้ำเงินเนาะ กับ topic ของเรานะคะ ตอนนี้เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอต สื่อถึงคนกองที่ สองนะคะ ตอนนี้เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณนะ สิบถ้วย อยากสร้างครอบครัวกับคุณค่ะ มันไม่ไหวแล้วอ่ะ มัน มันรอคอย มันรอคอยอย่างมีความหวัง รอคอยแบบตั้งอกตั้งใจนะคะ สิบถ้วย ความอุดมสมบูรณ์ ความสุขสมหวัง อยากที่จะกอดคุณเห็นไหม กอดคุณ โอบกอดคุณ มองหน้ามองตาสบตาซึ่งกันและกันนะคะ ไปอยู่ในสถานที่ที่โรแมนติก มีความรักซึ่งกันและกัน มีลูกน้อยสองคน ผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิงผู้ชายนะคะ อยากแต่งงานอยากสร้างครอบครัวกับคุณค่ะ แล้วก็คิดถึงคุณมากๆด้วย ภายในใจอยากรู้สึกว่าอยากจะให้เรื่องราวระหว่างเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมนะคะ มีความคิดถึงความอบอุ่น ช่วงเวลาเก่าๆที่เคยได้เดทกับคุณ เคยได้พาคุณไปตรงนู้นตรงนี้นะคะ พาไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้ไปอยู่ด้วยกัน หรือว่าเคยคุยกันมองหน้าและสบตาซึ่งกันและกันนะคะ นี่คืออยากสร้างครอบครัวกับคุณ อยากให้คุณกับเขาได้กลับมาเป็นคู่รักเคียงข้างเคียงคู่กันเหลือเกิน ดูสิสิบถ้วยนะคะ มี ความอุดมสมบูรณ์ ความสุขสมหวังด้วยกันนะคะ อยากคุณมี อยากจะมีคุณไว้จนถึงบั้นปลายชีวิตแล้วนะคะ วันที่ธรรมชาติพรากคุณกับเขาออกจากกันเท่านั้นไม่อยากสูญเสียคุณไปเลย Temperance การทิ้งระยะห่างกันออกไป การนิ่งๆเงียบๆกันออกไป ต่างฝ่ายต่างนิ่ง หรือว่าต่างฝ่ายต่างถอย เขาอยากปรับความเข้าใจแล้วก็พูดคุยกับคุณนะคะ คุณกับเขาอาจจะมีปัญหากันไม่เข้าใจกันหรือเปล่านะคะ Temperance การปรับความเข้าใจ การกลับมานะคะ ปรับความเข้าใจแล้วก็พูดคุยกัน คุณกับเขาอาจจะมีความต่างกันนะคะ ไม่ว่าจะต่างในเรื่องของอายุ ทางไกลนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา The Star เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณค่ะ อยากเริ่มต้นใหม่ ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นความสุขครั้งใหม่หมดเลย อยากที่จะเก็บคุณไว้อยู่ในหัวใจแล้วก็ในความในความเป็นจริงเหมือนเดิมนะคะ ไม่อยาก ไม่อยากห่างคุณไป ไม่อยากสูญเสียคุณไปนะคะ คนคนนี้อาจจะมีอาจจะเป็นชื่ออาจจะมีชื่อเสียงในวงสังคมของเขาก็ได้ อาจจะเป็นที่รักของเพื่อน เป็นคนที่ friendly ดูดีมีเสน่ห์ เป็นคนที่ popular นะคะ เขาอยากปรับความเข้าใจกับคุณ แล้วก็พูดคุยกับคุณ เริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์กับคุณนะคะ อยากให้คุณกับเขาเป็นคู่รักซึ่งกันและกันเหมือนเดิม อยากกลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิม The Magician นะคะ มันเป็นการ เขาคนนี้เป็นคน friendly ดูดีมีเสน่ห์อบอุ่นและจิตใจดีอย่างที่บอก แล้วก็เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถเก่งฉลาดหลักแหลม นะคะ รู้รอบด้านรู้ทุกสิ่งทุกอย่างรู้เท่าทันทุกทุกอย่างรู้ รู้แบบรู้ทันคนเหมือนกับว่ามองคนออกอะไรแบบนี้นะคะ เขาเป็นคนที่เหมือนกับ infinity นะคะ เก่งฉลาดมีความสามารถแล้วก็มีไหวพริบ มีไหวพริบปฏิภาณที่ดีด้วยนะคะ เขาอยากให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอะเดินหน้าต่อในเรื่องความสัมพันธ์ให้ได้ และ เขา เขารู้สึกว่าเขาทำได้ แต่มันขึ้นสี่ถ้วยความไม่ได้ดั่งใจ <laughs> นะคะ ความไม่ได้ดั่งใจทำยังไงดีนะคะ มัน มัน มันอยากให้เดินหน้าต่อ ไปในทางที่ดี อยากพัฒนาความสัมพันธ์ อยากให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขากลับมาเป็นเหมือนเดิม หรือว่ากระเถิบสถานะความสัมพันธ์ ให้เป็นอะไรที่การสร้างครอบครัวที่อบอุ่น แต่มันก็ สี่ถ้วยนะคะ ความถอดใจ ความเหนื่อยใจ ความเบื่อหน่าย ความไม่ได้ดั่งใจ ความเซ็ง ความนอย หรือว่าอะไรก็ตามแต่มันยังไม่ได้ ยังทำไม่ได้นะตอนนี้เลย มันรู้สึกได้แต่คิดถึง ได้แต่เฝ้ารอคอย ได้แต่เฝ้ารอนะว่าจะมีโอกาสไหมนะ ที่จะได้เข้ามาพบเจอกับคุณ ที่ปรับความเข้าใจกับคุณ เริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ The Magician แต่เขาก็มีความรู้สึกว่าเขาสามารถทำได้ แต่ต้องรอคอยเวลา รอคอยจังหวะ ช่วงเวลาที่ดีนั่นเอง ถึงแม้ตอนนี้จะได้แต่เฝ้าคิดถึงนะคะ เรื่องราวเก่าๆ เรื่องราววัน แล้วก็เวลาที่ได้อยู่กับคุณ แล้วก็อนาคตที่จะมาถึง มันจะมีโอกาสนั้นไหม ฝันแล้วก็คิดไปไกล จินตนาการเรื่องราวอะไรต่างๆมากมายกับคุณ เพราะฉะนั้นเขาอยากที่จะเข้ามา สร้างความสัมพันธ์กับคุณนะคะ ปรับความเข้าใจเริ่มต้นกันใหม่ อยากให้ความสัมพันธ์เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาไปในทางที่ดี สี่ถ้วยแม้อะไรที่ผ่านมามันจะทำให้รู้สึกว่า ต้องแบบ ต้องนิ่งไปต้องจบลงหรือว่าอะไรไม่ได้ดั่งใจทำอะไรไม่ได้นะตอนนี้เลยก็ได้แต่ นั่งรอคอยนะคะ อยู่ใต้ต้นไม้อย่างมีความน่าเบื่อนะคะ ความเบื่อความนอยความไม่ได้ดั่งใจนั่นเองนะคะ คนกองที่สองก็ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณค่ะ คนกองที่สองนะคะ เดี๋ยวเราจบกันแค่นี้คลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาส่อง energy เขาใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยวันนี้นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ กับ topic ของเรานะคะ ตอนนี้เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ เรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่สามนะคะ น้องปุกปุยที่สามนะ ตอนนี้เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ ออกมาแล้วนะคะทุกคน ห้าถ้วยแล้วก็แปดดาบ เขารู้สึกไม่ดีนะคะทุกคนเนาะ มันเป็นความรู้สึกไม่ดี ความรู้สึกเสียใจ ห้าถ้วย อะไรก็ตามที่เขาทำให้คุณเสียใจร้องไห้ เขาสำนึกผิด เขาเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปแล้ว กับสิ่งที่พูดออกไป ก็ทำให้คุณร้องไห้แล้วก็เจ็บปวดเสียใจอะไรก็ตามแต่ แปดดาบ การติดอยู่กับสถานการณ์หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่สามารถที่จะ take action อะไรกับคุณได้นะคะ เหมือนกับว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามีอุปสรรคกันเกิดขึ้น มีอุปสรรคความห่างไกล อุปสรรคอะไรก็ตามแต่ และมีปัญหาในเรื่องของความไม่เข้าใจ การทำให้ร้องไห้เจ็บปวดเสียใจกันเกิดขึ้นด้วย ตัวตนของเขาเก้าถ้วย ตอนนี้เขาเป็นเก้าถ้วยค่ะ เขาเป็นคนโสด ไม่ได้คอมมิตเมนต์กับใครนะคะ เก้าถ้วย เป็นคนที่อุดมสมบูรณ์กับตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเอง พึ่งพาตัวเอง ก็คือสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองค่ะ แล้วก็ happy กับชีวิตโสดมากๆตอนนี้นะคะ ไม่ได้ commitment คืออาจจะดู อบอุ่น ดู friendly ดูดี มีเสน่ห์ ดูอัธยาศัยดี ดูมีคนชอบเขาเยอะ หรือว่าอะไรก็ตาม แต่เขาก็อยู่คนเดียว ตอนนี้ไม่ได้ commitment กับใครนะ นะคะ สื่อให้รู้ว่าฉันโสดนะตอนนี้นะคะ เหมือนกับว่า เขารู้แหละว่าสิ่งที่เขาทำมันผิด มันไม่ดีนะคะ แต่เขาก็เหมือนกับว่า จะเข้ามาหาคุณตอนนี้ ก็ยังทำอะไรไม่ได้ ได้แต่คิดถึงเจ็ดถ้วย เขาส่องคุณ เขามองหาคุณแน่ๆนอน ถ้าคุณไม่บล็อกเขานะคะ เขาดูรูปเก่าๆ เขาคิดถึงเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา จินตนาการเรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ ไปไกลเหมือนกัน อัศวินถ้วยนะคะ อ้อ อัศวินเหรียญค่ะ แล้วก็ออกมาอีกหนึ่งใบนะคะ ทุกคนเป็น The Emperor นะคะ The Emperor ค่ะ ตัวตนของเขาเก้าถ้วย และเป็น The Emperor ด้วยนะคะ เป็นคนที่ขี้หึง ขี้หวง นะคะ The Emperor มีความเป็นผู้นำ นะคะ นิ่งมาก เงียบมาก ทำอะไรตรงๆ พูดจาตรงๆ แสดงออกตรงๆ อาจจะดูไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่ อาจจะดูน่าดุดุดูสินะคะ ดูดีมีอำนาจ ดูมีเสน่ห์ ดูออร่า ถ้าอายุมากกว่าคุณมาก เขาอาจจะอายุมากกว่าคุณมากก็ได้นะคะ มี มีหนวดเคราด้วย มี มีหนวดเคราสีขาวด้วยก็ได้นะคะ อาจจะแก่กว่าคุณมากก็ได้นะ ถ้า อายุน้อยกว่าคุณเนี่ยก็คงเป็นคนที่แบบโตกว่าผู้ใหญ่โตกว่าอายุของตัวเองโตกว่าวัยตัวเองนะมีหน้าที่รับผิดชอบเยอะแยะมากมายนะคะเพราะว่าต้องการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตก็ได้หรือว่าเขามีความมีบุคลิกภาพมีความเป็นผู้นำนะคะและถ้าอายุมากกว่าคุณเขาอาจจะประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็ได้มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานแล้วก็การเงินนะคะ The Emperor เพราะว่าเป็นเก้าถ้วยด้วยนะคะโสดอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายด้วยก็ได้ตอนนี้นะคะ มีความดุมีความขี้หึงขี้หวงอย่างที่บอกนะคะอาจจะดูไม่ค่อยโรแมนติกหรอกแต่เขาจะโรแมนติกแน่ๆอัศวินถ้วยอันนี้ออกมาบอกว่า สถานะความรู้สึกความสัมพันธ์ เขายังคงรู้สึกกับคุณเหมือนเดิมอัศวินถ้วยดูนิ่งๆดูไม่หืออะไรไม่ไม่หือไม่อือดูเงียบมากไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่เขายังคงมั่นคงแล้วก็รู้สึกกับคุณเหมือนเดิมยังรักเหมือนเดิมยังคิดถึงเหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้น เขาอยากเข้ามาพบเจอกับคุณนะคะ The Emperor ผู้นี้เขาเสียใจเหลือเกินกับสิ่งที่เขา มีความรู้สึกว่ายังทำอะไรไม่ได้นะตอนนี้เป็นการรอคอยอย่าง อย่างมีความหวังนะคะที่จะได้เข้ามาหาคุณนะคะ แล้วก็ยังคงรู้สึกกับคุณเหมือนเดิมคิดถึงคุณส่องคุณจินตนาการเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาไปถึงเรื่องของอนาคตนะคะมีการวาดแผนแพลนเรื่องของอนาคตไว้ว่าถ้าเจอกับคุณแล้วจะเป็นยังไงจะมีโอกาสได้เจอกับคุณแล้วจะสร้างความฝันหรือว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์กันได้หรือเปล่าเขาคิดถึงคุณค่ะนะคะเสียใจสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปแล้วติดอะไรสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่สามารถ take action ได้นะตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เดิมไม่สามารถทำอะไรได้หรือขยับอะไรได้มันยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมหรือว่าอะไรที่จะสามารถ take action หรืออะไรได้เก้าถ้วยนะคะก็ยังอยู่เป็น โสดนะคะยังไม่ได้ commitment อะไรกับใครเลยเฝ้าแต่ส่องเฝ้าแต่คิดถึงคุณแล้วก็คิดถึงเรื่องของอนาคตว่ามันจะมาจะมาได้ไหมจะอะไรยังไงเมื่อไหร่นะคะอัศวินถ้วยอยากมาพบเจอกับคุณนั่นเองนะคะยังคงรู้สึกกับคุณเหมือนเดิม The Emperor ตัวตนของเขานะคะน่าดุจังเลยนะคะ <laughs> ดูแบบมีดูดีมีอำนาจนะคะดูบึกบึนนะคะดูมีเสน่ห์นะคะอบอุ่น friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะคนคนนี้นะคะเท่ไม่เบานะคะถึงอายุมากก็ยังคงดูดีอยู่นั่นเองเนาะก็ประมาณนี้นะคะคนกองที่สามตอนนี้เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะทุกคนแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุข ในทุกๆวันนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะเดี๋ยวเรามาส่องเข้าใหม่นะคะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ